วันนี้ค่ะอ้อมมาเปิดตัวพร้อมกับครีเอทีฟท่านหนึ่งที่แบบธรรมดาเนาะครีเอทีฟก็จะมีความติดเอยติดใจ
ติดอยู่แล้วครับผม
วันนี้พี่เอกต้องมาใส่ความติดในบ้านตัวเอง
ผมติดแตกต่างนะติดชึ่ง
ติดชึ่ง
ติดชึ่งฮะ
ตะลิดติดชึ่ง
ติดชึ่งฮะ
<laughs> วันนี้ขออนุญาตทัวร์บ้านได้ไหมคะพี่เอกเพิ่งสดๆร้อนๆ4 เดือน
ได้เลย สดๆ ร้อนๆใช่เข้ามาอยู่4 เดือนเองครับผมยังไม่100%เรียบร้อยแต่ว่าพร้อมเปิดให้ดูได้เลย
เฮ้
ครับ ครับ
เป็นเกียรติแก่เรา
เป็นเกลียดฮะ
เป็นเกียรติค่ะ
ดูจบรายการปุ๊บห้ามเกลียดนะฮะเกลียดได้นะห้ามเกลียดนะ
ขออนุญาตนะคะพี่เอก
<laughs> เชิญเลยครับเชิญเลยครับผม เปิดเข้าเปิดออกนี่ไง
<laughs>
1 5ไป
เพื่อพิสูจน์ว่าพี่เอกเป็นเจ้าของบ้านตัวจริง
ครับผม
เล่า story ให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันแบบเป็นยังไงมายังไงบ้างหลังนี้
คือต้องเกริ่นให้ฟังก่อนว่าตอนแรกอะฮะผมอยู่คอนโดมาก่อนผมอะใช้เวลาอยู่คอนโดมาจาก9
ค่ะ
ปีละ
ค่ะ
แล้วเราก็ทำงานเนาะตั้งเราอะทำงานตั้งแต่เป็นสาย art เป็นพวก graphic designer เนี่ยตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วละสมัยก่อนตอนที่เรายังอายุน้อยๆนะเราตัดสินใจที่จะเลือกคอนโดเพราะว่ามันสะดวกเนาะมันอยู่ง่ายแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆแล้วเรา
ค่ะ
อาชีพเราอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากเราทำงานครีเอทีฟใช่ไหมฮะเราก็อยากได้ที่ที่มันเหมาะอยากได้ environment ที่มันเหมาะกับการสร้าง inspiration ของเราอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าพออยู่คอนโดมาถึงจุดหนึ่งแล้วอะผมว่าความสะดวกอะมันกลายเป็น choice ที่ต่ำลงไปละ
อืม
เราอะรู้สึกว่าเราอยากจะมี space ที่มันเป็นของเราและเราสามารถต่อยอดอะไรจากสิ่งนั้นไปได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกะไว้แล้วว่าช่วง35เนี่ยต้องมีบ้านละที่เลย
เป้าของพี่เอกคือหาบ้านมือสองเลย
จุดเริ่มต้นนะฮะเพราะเราจะเปลี่ยนจากคอนโดใช่ไหมแต่ว่าเราอะตอนแรกอะในเป้าหมายแรกอะเราวางไว้ว่าจะเป็นทาวน์โฮมแต่อยากได้อารมณ์เหมือนทาวน์โฮมหลังมุมอะไรเงี้ยมีพื้นที่นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าตีว่ามันเป็นบ้านที่เราเข้ามาปุ๊บแล้วเราเห็นภาพ
ค่ะ อ่า
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วมันจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเรา
คิดว่านะครับแต่ถ้าถูกหวยสัก16ล้านก็ไม่แน่นะฮะอาจจะมีอีกหลังหนึ่ง
มันก็จะมีหลังต่อไป
<laughs> โซนแรกเลยกันครับโซนแรกนี้ก็จะเป็นโซน
<laughs> ค่ะ
living room นะครับผมก็จะเป็นโซนที่เอาจริงๆผมกับแฟนก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะที่สุดแหละ เหมือนกับที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกแหละว่าเป็นบ้านที่ผมเข้ามาแล้วผมเห็นภาพ
อืม
ไอ้สิ่งที่ผมอยากได้อย่างแรกเลยที่ต้องมีในบ้านหนึ่งอย่างแน่ๆก็คือ double space ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย มันต้องเป็น double space แน่ๆแล้วเราอ่ะจะเป็นที่ที่เราได้อยู่ บ่อยที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าทำให้มันโปร่งโปร่งที่สุดเลยฮะแล้วก็ให้มัน connect กับห้องทำงาน
ค่ะ
ด้วยซึ่ง overall ของบ้านชั้นล่างเนี่ยคือผมอ่ะอยากให้มันเป็นห้องเดียว ผมไม่อยากให้มันเป็นห้องห้องซอยห้องแยกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้มันเป็นห้องเดียวเลย แต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าถ้าผมจะนั่งทำงานแล้วคุณเมย์แล้วแฟนผมอ่ะสามารถนั่งดูหนังตรงนี้ได้ ผมก็แค่ปิดบานเฟียมเข้าไป
อืม
อ่ะปิดไอตัวประตูบานเลื่อนเข้าไปปุ๊บห้องนี้ก็จะโดน split เป็น2ห้อง
อืม
อะไรประมาณนี้ แต่ก็ยังมี space ให้แบบมีความโล่งเหมือนกันเนาะเป็น double space ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็หลากหลายครับตรงนี้ก็จะมีหลากหลายเลย hobby ของผมต่างๆ ผมจะ สะสม พวกโปสเตอร์หนังอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะแล้วก็พวก
ค่ะ
figure เนาะตุ๊กตุนตุ๊กตาที่มาทำให้เราเจ็บช้ำตอนปลายเดือนได้เรื่อยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีสะสมแผ่นเสียงด้วย
ใช่ใช่ครับผมไอแผ่นเสียงเนี่ยผมสะสมมาหลายปีละโอเค แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับผมนะ สถานีต่อไปนะฮะ
สถานีต่อไปเราผ่านประตูบันเฟียมมา
ผ่านไปดูบานเฟียมมาก็ใกล้ ๆ กันตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องทำงาน
ค่ะ
แล้วก็เป็นห้องคล้ายๆกับสันทนาการหน่อย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของลูกชายผม ก็คือจักรยานหนึ่งคัน
ค่ะ
ที่ผมจะได้ก็จะมีปั่นขึ้นเทรนเนอร์บ้างอาทิตย์ละแบบสัก2-3ครั้ง พยายามจะทำให้ได้มันสัก2-3ครั้ง พยายาม ตกพอไปกินเบียร์ปุ๊บตลอดเลยไม่ได้ปั่นตลอด
เหมือนตอนนี้พี่เอกบอกว่าพี่เอกพยายาม IF อยู่
เออ IF อยู่
แต่ว่าเย็นเนี้ย
IF ย่อมาจาก if I hungry
I eat
I eat a lot <laughs> ใช่
เย็นนี้พี่เอกบอกว่าจะไปกินเบียร์ต่อละ
ใช่ใช่เดี๋ยวถ่ายเสร็จนี่ปุ๊บเบียร์วุ้นนะฮะเฉียบนะฮะแล้วตรงนี้ฮะก็คือปั่นจักรยานด้วยถ้าผมปั่นจักรยานผมก็ชอบเปิดคลิปอะไรดูเนาะเราก็จะมองทะลุไปเห็นทีวีฝั่งโน้นแล้วก็ตัดเข้ามาอีกโซนได้เลยครับ
ค่ะ
อีกโซนหนึ่งก็จะเป็น working space ละ อันนี้ก็ working space ละมันก็จะมี
มันจะมีความดิบๆขึ้นมานิดนึง่เนาะ
ใช ใช่เพราะว่าตอนแรกอะที่ setting ไว้นะ ตามที่แฟนคุยกับแฟนไว้แฟนอยากให้บ้านทั้งหลังมันดู homey เนาะเป็นโทนสีขาวออกแบบเป็นแบบโทนอุ่นๆหน่อยออกเป็น
ค่ะ
warm warm นิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าผมอะมีความชอบเป็นพวก industrial loft ไอ้พวก brutalist อะไรประมาณนี้
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าขอเขา
ขอห้องนึง
ขอเขาขอต้องขอเขาบ้านผมนะแต่ต้องขอเขา
<laughs>
คือเราอ่ะใช้ชีวิตในสตูอะไรอย่างเงี้ยเยอะใช่ไหมตามแบบ production house ต่างๆอ่ะเขาก็จะมีการตกแต่งเนาะ feel ประมาณนี้เราก็จะติดตาแหละเราก็ชอบมาตั้งแต่หลายเป็นสิบสิบปีละก็รู้สึกว่าเออถ้ามีบ้านตัวเองอ่ะก็อยากจะมีมุมอย่างนี้สักมุมหนึ่งก็เลยทำเป็นห้องทำงาน แล้วก็เช่นเคยฮะ ตุ๊กตุน
วางรูป
ฮะตุ๊กตุนระวังลูกๆทั้งหลาย
วางลูกๆไว้
ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยฮะแล้วก็จะมีรูปของอาจารย์ศิลป์นะ tomorrow is too late คอยเตือนตัวเองไว้ว่าทำวันนี้นะฮะเดี๋ยวมันจะสาย
เอ้ยตลกมาตั้งแต่แรกได้มาเล่นหล่อวันนี้แหละ
ตลกตลกเดี๋ยวยังตลกอีกเยอะไป
แต่มันมีความโชคดีเนาะพี่เอกเพราะว่าพื้นเดิมใช่ไหมคะที่มันเป็นเพดานบ้าน
อ่าฮะ ใช่ใช่อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่าถ้าเรารื้อฝ้าอันเก่าออกมาถ้ามันไม่ได้คานไม้แบบนี้นะฮะคือหลังๆอ่ะบ้านที่ renovate อ่ะพวกเนี้ยคานไม้พวกเนี้ยมันก็ถ้าสวยก็จะโชคดีเลยก็แค่ทาขัดนิดหน่อยทาสีเก็บนะก็จะได้รูปแบบที่เราต้องการแบบนี้เลยเพราะเราก็อยากได้อะไรที่มันเปลือยๆอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันไม่มีตรงเนี้ยมันก็แปลว่ามันก็ต้องเป็นเพดานปูนเพดานยิปซัม
ใช่ ใช่ ถูกต้องบ้านจัดสรรทันที
ห้องนี้ก็จะไม่เกิด
ถูกต้องใช่ก็ถือว่าขอบคุณค่า นะฮะ
ถัดมาทางนี้ก็จะเป็นครัว Open Plan เหมือนเดิม
โอเค ตอนแรกอะฮะครัวเราก็มีความคิดกันแล้วแหละเพราะว่าผมก็จะมีความที่แบบว่าอะคุยกับที่บ้านอะไรเงี้ยที่บ้านก็บอกว่าอยากจะได้ครัวที่มันแบบเหมือนครัวไทยเนาะที่แบบว่าไปต่อเติมข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าคุณเมย์เขาก็มาให้ความคิดอีกแบบหนึ่งว่าแบบว่าเอ้ย จริงๆอะครัวมันอยู่กลางบ้านอะมันน่าจะ work กว่านะเพราะว่าถ้าคุณแม่มาทำกับข้าวตรงนี้หรือว่าเขาทำหรือว่าเราทำเองอะไรเงี้ยเราสามารถ connect กับทุกคนได้ไม่ว่าอ่ะตีว่าโอเคเรื่องกลิ่นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องมีพัดลมดูดที่มันตัวดูดที่มัน
ใหญ่หน่อย
ใหญ่หน่อยแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าตัดสินใจถูกเพราะว่าสุดท้ายมันได้mood and tone ที่เราต้องการจริงๆเนาะเพราะว่ามันแบบว่า open เลยแล้วก็เปิดสามารถแบบ connect ได้จริงๆตอนที่แบบว่า เขามาทำ breakfast ตอนเช้าอะไรเงี้ยผมก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยอ่ะผมก็ชงกาแฟให้เขาไปนะก็มานั่งรอกินตรงนี้ก็บางทีก็นั่งกินที่บาร์บ้างนั่งกินที่โต๊ะอาหารบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมไอ้ตรงนี้setting ก็จะเป็นเหมือนครัวทั่วไปแหละเป็นครัว built-in ครับผมแต่ว่าด้วยถ้าดู overall มันจะเป็นสีไม้มันจะเป็นลายไม้เนาะเราอยากให้เป็นลายไม้แต่ว่าตรงเนี้ยพอรู้สึกว่ามันจะเป็นโซนที่ได้กึ่งกึ่งด้วยเป็นกึ่งบาร์กาแฟ
ค่ะ
กึ่งบาร์เหล้าอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันดุดันขึ้นหน่อยด้วยการ top หินอ่อนสีเขียว
อืม
เข้าไปให้มันดูมันมีลายมีความมันแบบว่า retro vintage หน่อยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ตัดกับสีดำดีกว่าได้เลยแล้วก็โซนต่อไปก็จะเป็นโซน นี่แหละ
ค่ะ
dining table
Dining area ค่ะ
ก็จะเป็นโต๊ะไม้สักนะฮะแล้วก็ไอ้พวกเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็หาแหละแต่ละชิ้นก็มาจากแต่ละที่กันอะไรอย่างเงี้ยเอาที่เราชอบแต่ว่าเราคิดไว้แล้วว่าเราไม่อยากให้
ค่ะ
เก้าอี้ทุกตัวมันเหมือนกันอยากให้จริงๆอ่ะอยากจะเพิ่มอีกสัก2ตัวด้วยแต่อีก2ตัวอาจจะให้มันมีสีสันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะถ้าอยากจะทำให้มันแบบโซนเนี้ยโซนนั้นจะเป็นแบบว่า
อืม
loft หน่อยใช่ไหมไอ้ข้างหน้าก็จะแบบ
ค่ะ
homey หน่อยอะไรเงี้ยตรงเนี้ยผมอยากได้ความแบบเก่าๆคล้ายๆกับพวก mid century หน่อยก็เลยทำ built-in ชั้นหนังสือ ตีว่าตรงเนี้ยอนาคตถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นทีวีก็ได้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยากจะดูทีวีตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่ตรงนี้ตอนเช้าตรงนี้อาจจะเป็นแค่วาง iPad สักตัว นั่งกินนั่งฟังข่าวนั่งฟังสรยุทธ์ตอนเช้านะเรื่องเล่าเช้านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือไปตู้ข้างล่างนี้ก็สามารถเก็บหนังสือ หนังสือการ์ตูนจำนวนมากของผมก็ชั้นหนังสือปริศนาก็จะอยู่ข้างในนะฮะชั้นหนังสือที่จะเพิ่มขึ้นตลอดเวลาโดยที่ไม่มีคนรู้ นะฮะชั้นหนังสือที่เมียไม่ด่าอันนี้ใช่เลย
เพราะว่าไม่รู้
เขาไม่รู้
แต่ตอนนี้เขารู้แล้วเขาฟังอยู่ข้างบน <laughs> ตอนนี้เขาเริ่มจะรู้ละ
<laughs> เออครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้
แต่อันเนี้ยนอกเหนือจากไอ้ Mid Century Area ตรงนี้นะอ้อมสนใจสวนคืออ้อมไม่ค่อยเห็นสวนแบบนี้พี่เอก
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าสวนเนี่ยเอาจริง
อันนี้คือ
เอาเริ่มต้นเลยมันมาจากความขี้เกียจของเราแหละซึ่งเราไม่ได้อยากจะมีบ้านที่เป็นพื้นหญ้าละเพราะเราขี้เกียจดูแลเนาะแล้วก็เราก็หาสิ่งมีชีวิตนะ
ค่ะ
ที่ตายยากนะฮะต้นไม้ที่ตายยากก็คือต้นไผ่ อยู่ยังไงก็คือไม่ตายแน่นอน
โตง่ายมากด้วยง่ายเกิน
ใช่โตง่ายมากเราก็แค่คอยตัดแต่งเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็สวนหินนี่ก็ concept ก็เดียวกันก็คืออยากให้มัน connect
ค่ะ
ถึงกันและกันได้ก็คือสมมุติถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วคราวนี้เสร็จถ้าเรามีปาร์ตี้บาร์บีคิวเล็กๆข้างนอกเตาย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิดให้มัน connect ต่อกันถึงหลังบ้านได้ด้วย เนี่ยโซนนี้ อ่า
อันนี้คือในอนาคตมันอาจจะมีแบบโต๊ะสำหรับเตาบาร์บีคิวอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่เนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ะที่คิดว่าเป็นชุดสนามสักชุดหนึ่งวางตรงนี้นะฮะเอาที่มันทนแดดทนฝนได้แล้วก็จะเป็นพวกไฟต่างๆนานาเนาะที่จะมาทำให้มันรู้สึกแบบเออให้มันมีความสนุกสนานขึ้นสักหน่อยหนึ่งให้มันเป็นแบบปาร์ตี้เล็กๆได้หลังบ้าน
แล้วมีความซ่อนห้องเก็บของตรงนี้เหรอคะพี่
ใช่ครับใช่ตรงนี้คุณบุ๊กเขาก็คุณบุ๊ก Light Space นะฮะที่ผมได้รู้คุณบุ๊กกับผมอะ
พี่บุ๊คคนดีคนเดิม
ตีว่าแบบสร้างบ้านหลังนี้มาด้วยกันเลยแล้วกันเออคุณบุ๊กก็
เพิ่มเติมคือพี่เอกเจอพี่บุ๊คมาจากคลิปอ้อมครับ
ใช่ อันนี้ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เกิดขึ้นมาได้ก็หนึ่งส่วนก็คือคุณอ้อมด้วยเช่นกันนะฮะย่อสุดอะไรสุดรับไม่ทันเลยนะฮะ
แล้วก็ส่วนที่สำคัญก็คือตัวพี่บุ๊คกับพี่เอกที่
ใช่ใช่
brainstorm ร่วมกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ตีว่าคุณบุ๊กอะมาดูบ้านหลังนี้ตั้งแต่ผมยังไม่ได้ซื้อ โดยสามตั้งแต่แบบมาดูบ้านเนี่ยก็คือเข้ามาแล้วคุณบุ๊กเขาก็ ด้วยความที่ Light Space นะฮะขายของเต็มที่เลยนะฮะว่า คุณบุ๊กนี่เขาดูแลขนาดตอนนี้เราจ่ายตังค์จบกันไปตั้งนานแล้ว
ค่ะ
คุณบุ๊กเขายังมาดูแลถึงปัจจุบันก็ยังดูแลอยู่
วันนี้เขาก็มาค่ะเขาอยู่ข้างบน
นะครับผมถ้าอยากจะ renovate บ้านต้อง Light Space นะครับ
นี
ยืนยันนะครับผม่ ถ้าอยากจะรีวิวบ้านก็ AomThara นะครับ
ลูกค้าคะ
สุดยอด ครับลูกค้าเข้าเยอะๆครับเข้าเยอะๆนะฮะครับผมโต๊ะอาหารตรงนี้ก็อยากจะให้มันเป็นโต๊ะที่แข็งแรงนะฮะแล้วก็อยากให้มันอยู่ยาวๆเลยไม่ได้คิดจะเปลี่ยนโต๊ะอาหารอยู่ละก็เลยอันนี้ก็พอดีบ้านที่บ้านผมก็ทำ
ลูกค้าช่วงนี้ผ่อนบ้านอยู่ค่ะ นะคะ
บริษัทเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอยู่ นะฮะ shop อยู่ที่ CDC นะฮะ
ชื่อ
เฟอร์นิเจอร์เวย์ฮะ
เฟอร์นิเจอร์เวย์
ถ้าอยากได้โต๊ะไม้สักสวยๆแบบนี้นะฮะแข็งแรงแบบนี้นะฮะ10 คนยืนนะฮะ10 คนยืนนะฮะพังฮะถ้าก็10 คนพัง
ไม่ได้เฟอร์นิเจอร์เวย์ไม่ได
<laughs> โอเคไม่พังไม่พังโอเคแข็งแรงครับแข็งแรงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไม้สักทองพม่าทั้งตัว
้
ก็น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่แพงที่สุดในบ้านแหละฮะตัวนี้
ได้ค่ะ
ครับผม
ถัดมาก็จะเป็น
แวะ tie-in อ่ะโอเค
คุณน้าไงเป็นคุณน้าของพี่เอกเองใช่ไหมคะได้
ใช่ใช่ครับเป็นบริษัทคุณน้าเองแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น เป็นชั้นหวายแล้วกันตีว่ามันเป็นชั้นอเนกประสงค์ที่เอาไว้วางอะไรก็ได้ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็แจกันที่แฟนผมเขาก็ชอบจัดดอกไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาวางวางไว้
ค่ะ
ครับผมก็จะมีพวกงานศิลปะต่างๆเนี่ยงานศิลปะที่แบบว่าไปขอของเพื่อนมา
อืม
ทั้งหลายแล้วก็มีพวกภาพ paint ที่ผมทำเองบ้างอะไรอย่างนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างซึ่งห้องน้ำชั้นล่างนี่ก็เป็นจุดที่เราไม่ได้ใช้บ่อยแล้วกันเพราะส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ห้องน้ำข้างบนเนาะก็เลยรู้สึกว่าเราก็ทำให้มัน
ค่ะ
simple ที่สุดนะโทนก็จะเป็นสีดำตัดสีเทาอะไรประมาณนี้
อืม
ใช้ง่ายทำความสะอาดง่ายไว้ก่อนชั้นล่าง
มันมีคีย์เรื่องของการประหยัดงบอยู่ในโจทย์ด้วยไหมคะ
ใช่ครับใช่ด้วยเลยเพราะว่าบ้านเราอ่ะมันเป็นบ้าน renovate เนาะเพราะว่าเราอ่ะก็ต้องยึดจากโครงเดิมด้วยเพราะเราอ่ะจะไม่ได้เปลี่ยนโครงแต่ว่าพวกสัดส่วนหรือพวกบางจุดอย่างเงี้ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เราก็ปรับเปลี่ยน
อืม ย้ายได้ก็ย้ายปรับได้ก็ปรับ
ใช่ อันนี้ก็มีโยกนิดหน่อยอ่ะมีโยกนิดหน่อยแล้วก็
เพราะจะเห็นว่า step เดิมมันถูกยกขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็นพื้นปูนที่โดนยกมาจากบ้านเดิมอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ ถูกต้องก็จะผิดฮวงจุ้ยแต่ไม่เป็นไรฮะ
เอ้าเหรอคะห้องน้ำต้องห้องน้ำสูงคือผิดฮวงจุ้ยเหรอ
ใช่เห็นเขาว่ากันนะแต่ก็จะชอบมีคนทักผมอะแต่ผมไม่สนใจ
อืม
ครับ
เชื่อค่ะ
ครับผมแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องที่ทำไว้ให้คุณแม่ในอนาคตละกัน
ค่ะ
ตอนนี้ก็ที่มันอยู่มันก็จะเป็นห้องค่อนข้างมี space นะเพราะว่าอนาคตก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่สามารถอยู่ได้สบายๆตอนนี้ก็เลย เป็นห้องเก็บของไปก่อนเพราะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เขายังอยากจะอยู่ข้างบนอยากจะอยู่ข้างบนด้วยกันก่อนอะไรอย่างนี้ก็เลยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่ในห้องเล็กที่เป็นห้องแขกข้างบนโอเคก็ห้องนี้ก็ประมาณนี้ครับผมโอเคคราวนี้เราก็ชั้นหนึ่งก็ประมาณนี้เลย overall ภาพรวม
เป็น open plan เกือบหมดเลยเนาะมีห้องแยกแค่ห้องเดียว
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
เนาะห้องนี้ห้องเดียวที่เผื่อไว้แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น2
ได้เลยครับผม
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเรามองเห็นเชื่อมจากตรงนี้ด้วยนะมี
ใช่
double space อีกจุดหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ อ่า
ขึ้นมาก็เจอดาร์ธเวเดอร์เลย
ใช่นั่นแหละครับผมสิ่งไร้สาระก็จะกระจายอยู่ทั่วบ้านนะฮะอย่างที่เห็นกันนะฮะแล้วก็
อุ้ย
ข้างบนนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เราจะให้พื้นที่กับ corridor ค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยผมอยากจะทำให้มันเป็นแกลเลอรี่
ค่ะ
ตีว่าเหมือนกับที่เกริ่นไว้ตอนแรกแหละว่าเราเป็นคนชอบขีดขีดเขียนเขียนทำนู่นทำนี่ด้วยก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยขึ้นมาก็อยากให้มันเป็นแกลเลอรี่ที่เราสามารถแบบเอ้ยเดินขึ้นมาแล้วก็ สามารถมองงานของตัวเองได้หรือว่าอาจจะมี art print ของศิลปินที่เราชอบอะไรเงี้ยมาผสมผสานกันอยู่ตรง corridor
อย่างพวกโปสเตอร์หนังพี่เอกก็สะสมมี figure วาวๆกรุบๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ก็จะมีแบบ เขาก็จะกระจายอยู่ทั่วบ้านเพราะว่าสมัยก่อนมันเก็บไว้เยอะมากใช่ไหมฮะเราก็ต้องหาที่ลงไว้เขาบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ใช่
เรียกว่า double space ที่ลงไปเห็น dining area
ใช่ ใช่ครับผม
เนาะที่เรายืนเมื่อกี้อะไรทุกคน
ตรงนี้คุณบุ๊กเขาตอนแรกอะเราจะทำตรงนี้เป็นเต็มพื้นที่ให้ห้องนอนแขกมันใหญ่ขึ้น
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเรารู้สึกเราช่างละว่าคุณบุ๊กก็แนะนำว่าตรงนี้เป็น double space อะตรงนี้มันจะรู้สึกโล่งขึ้นนะเพราะว่าตรงนี้ที่เราคุยกันข้างล่างก็คือเราอยากให้มัน
อืม
connect กับข้างนอกด้วยเนาะตรงนี้มันจะรู้สึกโล่งเลยเพราะมันเป็นกระจกทั้งหมดด้วยก็เลยให้มัน connect กัน ครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนคุณแม่
อ๋อที่บอกว่า
ใช่ใช่ตอนนี้ก็เขาก็ยังอยู่ในห้องนี้ไปก่อนใช่ในอนาคตเขาก็จะย้ายแล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็น
เขายังนอนข้างบนอยู่ก็คือห้องนี้ใช่ไหมคะ ว้าวอันนี้ก็คือ
อันนี้ก็จะคือ
feel เป็นแบบห้องน้ำรีสอร์ทเนาะ
ใช่ ใช่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนแล้วครับผมที่เรา กะว่าห้องนี้เป็นห้องน้ำใหญ่ละที่เราใช้กันประจำ
ค่ะ
everyday เราก็จะอยู่ที่นี่กันเพราะว่า เนี่ยอันดับแรกเลยก็ต้องบอกว่าเราอยู่กันสองคนใช่ไหม main ที่อยู่ก็คือสองคนคือผมกับแฟนก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำให้มันเป็น his and her แยกจากกันให้มันรู้สึกว่าไม่ต้องสมัยอยู่คอนโดอ่ะมันก็จะซ้อนๆกันหน่อยใช่ไหมอีกคนแปรงฟันอีกคนจะแปรงฟันด้วยมันก็จะซ้อนๆกันหน่อยก็เลยทำเป็น his and her ดีกว่า
แล้วก็จบปัญหาซ้อนกันละ
ตอนนี้ก็คือมาแย่งกันอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
ได้บอก
นะฮะแต่พอได้เป่าผมอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยได้ผมอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย อีกคนแปรงฟันอีกคนก็เป่าผมก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อ่ะ สุดท้าย ก็แนะนำว่าปลั๊กคู่เลยอ่างคู่ปลั๊กคู่ไปเลย
โอ้ย โอ้เสียตังค์ทำบ้านทำไมก็ไม่รู้อยู่ที่เดิมก็ได้นะฮะโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราใช้แล้วคุ้มมากๆก็คืออ่างเราเป็นคนชอบแช่อ่างกันทั้งคู่ละใช่ผมนี่ติดอ่างที่สุดเลย เนี่ยโอเคแล้วก็จะมีพวกเนี่ยของ decoration เล็กๆน้อยๆนะที่คุณแฟนเขาก็จะชอบเนี่ยเขาก็ชอบจุดเทียนหอมไปด้วยแล้วก็นอนแช่อ่างฟังเพลงอะไรไปแล้วก็ส่วนห้องน้ำข้างบนเนี่ยเราก็อยากจะได้แสงธรรมชาติด้วยเราก็เลยเจาะให้มันมีแสงซันไลท์ลงมาได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ทำให้ห้องไม่อับด้วยส่วนหนึ่งซึ่งคอนเซปต์ของบ้านอ่ะมันก็คืออยากจะเป็นบ้านที่กลางวันอ่ะไม่ต้องเปิดไฟต่อไปเราก็จะเข้าในส่วนผ่าน
ค่ะ ค่ะ อืม
walk in closet เข้าไปแล้วก็เข้าสู่ห้องนอนหลัก
ได้ค่ะ
ของเรากันครับครับนะในส่วนนี้ก็จะเป็นห้อง master bedroom ของเรานะครับผม
แต่ห้องนี้ก็คือเข้ามาเป็นคนอุ่นๆแบบอบอุ่นเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นห้องนอนละก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันดิบๆ dark dark ก็จะไม่มีแล้วตุ๊กตาก็จะไม่มีแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะให้ห้องเนี้ย แฟนผมก็อยากจะให้มันเรียบที่สุดนะมันเรียบที่สุดดีว่าแบบเนี่ยผมอยากจะติดฝาผนังเลยเขาก็รู้สึกว่าปล่อยให้มันโล่งสักห้อง
อ๋อง่ายๆคือความอุ่นเนี่ยคือพี่เมย์คุม
<laughs> ใช่ใช่ห้อง
พี่เมย์เป็นคนคุมโอเค
นี้ เขาคุมตีว่าเราจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายเลยก็ตีว่าเราเข้าห้องนี้มาก็คือพักผ่อนคือนอนเต็มที่ก็มีดูทีวีแล้วก็อ่านหนังสือ
ค่ะ แต่มันจะแอบมีไฮไลท์นิดนึงใช่ไหมคะพี่เอกก็คือมุม่นี้
ต่างๆนานา ใช ใช่ครับมุมนี้ก็ มีประโยชน์ที่สุดในบ้านเลยครับผมก็คือเป็นมุมที่ถ้า
นี่มันออกมาเป็นระเบียงได้แต่เป็นระเบียงในบ้าน
ใช่มาดูเลย ซึ่งมุมนี้ก็ประโยชน์หลักๆของมันก็คือนะฮะก็คือทำให้เขาตะโกนด่าผมง่ายขึ้นนะฮะสมมุติถ้าผมเปิดทีวีเสียงดังนะดูบอลเสียงดังเชียร์เสียงดังมาแล้วเบ้าเนี่ยตะโกนลงไป
คำเดียวรู้เรื่องเลยก็
connect บ้านที่ connect บ้านที่ connect ทั่วถึงซึ่งกันและกันเนี่ยทั่วถึงเลยฮะกระจายความเสี่ยงความโมโหถึงกันและกันตรงนี้ก็ดีแต่ตรงนี้ก็มันก็เป็น space ฮะตรงเนี้ยพอเข้ามาเราด้วยความที่มัน connect กับ double space อย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันโล่งมันโปร่งทีว่าบางทีเราไม่ทำอะไรนะฮะมานั่งจิบกาแฟยืนดูฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า
เท่ๆเนาะได้ feel
เพลิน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 
ได้ feel พี่เอกคะตอนแรกบ้านหลังนี้แรกเริ่มเลยตั้งแต่หาบ้านหาที่ดินน่ะพี่เอกตั้งงบไว้ตั้งใจว่าเท่าไหร่
ครับ ครับผม อือหือ ก็เหมือนที่เกริ่นไว้ตอนแรกก็คือตอนแรกเราไม่ได้มองเป็นบ้านเดี่ยวเนาะเรามองเป็นแค่ทาวน์โฮมที่แบบว่าเราจะไม่ต้อง
อืม
renovate จะไม่ต้องตกแต่งเข้ามาอยู่ตอนแรกก็วางไว้ประมาณ5ล้านสุดท้ายก็ไม่จบที่5ล้านนะ <laughs> มันมีเหตุครับมันมีเหตุอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้บ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านสุดท้ายละหลังสุดท้ายของเราละ
มันมีเหตุ อืม ก็เลยกัดฟันจ่ายให้จบ
ใช่กัดฟันกัดฟันเลยกัดฟันจ่ายให้จบเลยแล้วก็ให้รู้สึกว่าทุกวันที่เราเข้ามาในบ้านเนี่ยเรารู้สึกความรู้สึกที่เรามีต่อมันอีกนานอ่ะความรู้สึกตอนนี้กับการที่เราอยู่อีก3ปี4ปี5ปี
เอาให้มันจบ ใช่ไหมคะ อืม
มันจะเป็นความรู้สึกเดิม
แล้วบ้านหลังสุดท้ายพี่เอกอันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วได้พื้นที่มา
57ตารางวา
57ตารางวาพื้นที่ใช้สอย
ใช่ พื้นที่ใช้สอยประมาณ185ตารางเมตรครับ
185ตารางเมตรทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่เอกบอกได้อ้อมขอแยกงบเป็นส่วนๆเลยได้ไหมคะตั้งแต่ซื้อทรัพย์เลยซื้อตัวบ้านมือสองมาพี่เอกได้มาเท่าไหร่
ครับผม อืม ครับผมได้เลย ครับ 4.7 ล้าน
4.7 ล้านในทำเลที่ดีมากๆแต่อ้อมไม่บอกว่าที่ไหน
ครับผม
<laughs> แล้ว renovate โครงสร้างค่ะ
renovate โครงสร้างอยู่ที่ประมาณ2ล้าน
renovate โครงสร้าง2 ล้าน
ใช่งอกมาจากประมาณตอนแรกวางงบไปประมาณ1.5 ล้านก็งอกมาเป็น2ล้าน
จาก BOQ ที่ดูในกระดาษใช่ไหมคะล้านห้า
โดยรวมๆใช่ใช่ใช่รวมๆพยายามรวมๆประมาณ2ล้าน
งอกระหว่างทาง แล้วส่วนภายในอะค่ะ
ส่วนภายในก็จะมี built-in
built-in หลังนี้มีไม่กี่จุดเนาะ
ครับ ใช่ไม่กี่จุดเพราะยังไม่100%นะครับยังขาดห้อง
ตอนนี้
walk in closet อยู่ตอนนี้ก็ใช้งบประมาณ100,000
100,000เท่าที่เราเห็น
ใช่ built in ประมาณ 100,000ใช่ลอยตัวประมาณ300,000
ลอยตัว 300,000 บาท
ใช่ลอยตัว300,000ก็รวมครัวด้วย
อ๋อลงโคกแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ก็ยังมีผ้าม่าน
ผ้าม่าน
ใช่เดี๋ยวนี้
ตัวแพงเลย
ตัวแพงเลยใช่แต่ก็พยายามหาที่มันถูกที่สุดละแล้วก็ดูมีคุณภาพหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะได้เป็นพวกลอนเทปทั้งหมดแล้วก็ได้เป็นผ้าลินินด้วยทั้งหลังก็จะมีม่านม้วนตรงที่ปิด
อืม
ตรง corridor ที่มันจะจำนวนเยอะประมาณหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่ double space
ก็ รวมๆอยู่ที่ประมาณ80,000กว่าบาท
สำหรับผ้าม่านทั้งหลังนี้โอเค
ใช่ครับใช่ก็ถือว่าประหยัดได้ประมาณหนึ่ง
ใช่ก็รวมเบ็ดเสร็จมันประมาณ7ล้าน2เนาะ7 ล้าน 2 ได้บ้านเดี่ยว50กว่าตารางวาในราคาว่าดีเพราะว่าทำเลก็ดีมากๆก็หลังสุดท้ายจริงๆแหละแต่ถ้าไม่สุดท้ายก็ขอให้ถูกหวย
7 ล้านกว่าๆแล้ว ครับผม ใช่ 18ล้าน
ขอด้วยนะคะ
สาธุ
ขอแบ่งด้วย
สาธุสาธุสาธุ
สัก 6ล้าน5ล้าน 4ล้าน
สาธุงวดนี้แหละฮะงวดนี้ซื้อใบเดียวเอง
เออไหนเลขอะไรขอแบ่งกันได้ไหมเผื่อ
ไม่ให้ฮะเดี๋ยวถ้าคุณอ้อซื้อผมก็จะถูกได้ไงอะเดี๋ยวผมได้รางวัลที่สองไม่ได้ได้เลย
อ่ะเผื่อ
<laughs>
คุณผู้ดูได้แรงบันดาลใจเนาะหลังนี้คือถือว่าแยกงบประมาณละเอียดมาก
ครับ
อ่ะถ้าไม่ได้แรงบันดาลใจก็อย่างน้อยก็อาจจะหาเลขหวยในบ้านแถวๆนี้ได้
ได้เลยครับผม
เนาะโอเคได้ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากๆนะคะ
ได้ ขอบคุณมากๆครับคุณอ้อม
แล้วก็ขอบคุณ Land and House ด้วยที่พาเรามาค้นหาไอเดียดีๆเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับพวกเราทุกคน วันนี้อ้อมกับพี่เอกไปก่อนค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ